สวัสดีครับ วันนี้นี่คือเครื่อง HUAWEI Mate 30 Pro นะครับ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันเนี่ย ระหว่างจีนกับอเมริกาเนี่ยครับเขามีปัญหากันก็ทำให้บริษัทสัญชาติอเมริกาเนี่ยไม่สามารถทำธุรกิจกับจีนได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยผลกระทบมันก็เลยมากระทบกับ HUAWEI นะครับโดยตรงโดยที่อย่างแรกก็คือ ไม่สามารถใช้งาน Google Mobile Service หรือว่า จี เอ็ม เอส ได้นะครับ เพราะฉะนั้น HUAWEI เขาก็เลยเข็น เอช เอ็ม เอส ออกมานะเป็น HUAWEI Mobile Service ออกมาเอง ซึ่งบอกกันตามตรงนะครับว่ามันใช้งานลำบากมากสำหรับคนที่ติด Google ไปแล้ว เช่นใช้ต้องดู YouTube ต้องใช้ Gmail อะไรพวกนี้นะครับ พวกนี้มันจะลำบากมาก หน้าจอของ HUAWEI Mate 30 Pro นะครับ เป็นหน้าจอแบบใหม่นะครับ เป็น Flex แอล อี ดี นะครับ ก็คือมันโค้งมาจนถึงด้านข้างนี้นะครับ มีชื่อเรียกว่า HUAWEI Horizon Display นะครับ อัตราส่วนเนี่ยแปลกประหลาดนิดนึงนะครับ เป็น สิบแปดจุดสี่ ต่อ เก้า นะครับ แล้วก็ความความละเอียดที่ Full เอช ดี Plus นะครับ ขนาดหน้าจอที่ หกจุดห้าสาม นิ้ว แต่ว่าดูสิ หกจุดห้าสาม นิ้วเนี่ยนะครับ คิดว่าขนาดมันเนี่ยพอดีมือกำลังพอดีมือใช้งานสะดวกเลยนะครับ ตัวสีสันหน้าจอเนี่ยนะครับ ก็มาตรฐาน ดี ซี ไอ พี สาม นะครับ รองรับ เอช ดี อาร์ แล้วก็มี Anti Blue Light นะครับ ตั้งแต่แรกเลยนะ แล้วก็ตัวการแสดงสีสันแบบใหม่แบบ Cinematic Color เนี่ยมันทำให้แบบว่าการรับชมภาพยนตร์เลยหรือว่าการถ่ายทำวิดีโอพวกนี้ได้สีสันที่มันตรงจากของจริงมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับ ตัวขอบด้านข้างตรงนี้นะครับเนี่ยจะเห็นว่ามันโค้งมาเนี่ยตามข้อมูลที่อยู่บนเวทีเปิดตัวนะครับเขาบอกเลยว่าตรงนี้มันโค้งมากกว่า แปดสิบแปด องศานะครับ ก็เกือบ เก้าสิบ องศาเลยจะโค้งมาถึงขอบนี้นะครับ แล้วก็ขอบบนล่างเนี่ยของของตัวเครื่อง Mate 30 Pro จะเห็นว่ามันบางมากนะครับ ขอบล่างมีแค่นี้เอง ขอบบนนี้ยิ่งแล้วเลยนะครับ เห็นไหมขอบบนก็คือแทบจะไม่มีนิดเดียวเท่านั้นเองนะครับ มันทำให้มือถือเครื่องนี้พอถือแล้วรู้สึกว่ามันเอ้ยมันเต็มจอดีนะ ตัวกล้องหน้าข้างบนเนี่ยอยู่บริเวณ notch screen เนี่ย notch เนี่ยเล็กกว่า Mate ยี่สิบ Pro นะครับ แต่ว่าอาจจะยังถือว่าใหญ่อยู่สำหรับบางรุ่น แต่ถ้าเกิดรู้เหตุผลว่าทำไมมันถึงมี notch ใหญ่ขนาดนี้อาจจะอยู่ในเหตุผลที่รับได้นะครับ เช่นก็คืออย่างแรกเลยก็คือกล้องหน้า สามสิบสอง ล้านพิกเซลนะครับ อยู่ใน notch ตัวที่สองก็คือเป็น สาม ดี Camera นะครับสำหรับสแกนใบหน้าให้มันแบบเป็น HUAWEI Face ไอ ดี สองจุดศูนย์ นะครับ ปลดล็อกได้แม่นยำรวดเร็วมากขึ้นแล้วก็ปลอดภัยมากขึ้นนะครับ ส่วนอันที่สามรูวงกลมอันที่สามเนี่ย ชื่อว่า Gesture Sensor นะครับ มันเป็น ตัวสำหรับเนี่ยเห็นป่ะเวลาที่ผมแบมือมันจะขึ้นรูปมือใช่ไหมอันนี้คือเตรียมพร้อมที่ใช้งาน gesture ต่างๆนั่นเองนะครับ มาถึงด้านข้างของ HUAWEI Mate 30 Pro กันบ้างนะครับ จากบริเวณข้างขวามือเนี่ยนะครับ ก็จะเห็นเห็นไหมจอมันโค้งมาถึงตรงนี้แล้วอ่ะแล้วก็ ตรงนี้มีแค่ปุ่ม power อย่างเดียวนะครับ ปุ่มกด power สีแดงนะครับ ตามสไตล์ของทาง HUAWEI แล้วก็ Leica เขานะครับ ด้านล่างนะครับมีถาดใส่ซิมการ์ดนะครับ รุ่นนี้ถาดใส่ซิมเนี่ยเป็นแบบ นาโนซิมนะครับสองนาโนซิม แล้วก็เป็น hybrid slot นะครับ ก็คือช่องที่สองเนี่ยเลือกระหว่าง Nano เอส ดี card กับ Nano SIM สองนะครับ อันนี้ก็ไปเลือกกันเอานะ พอร์ตเชื่อมต่อเป็น ยู เอส บี Type C นะครับ ตัวนี้รองรับ HUAWEI Super Charge สี่สิบ วัตต์นะ แล้วก็มีลำโพงหลักของตัวเครื่องอยู่บริเวณด้านล่างนะครับ ส่วนอีกด้านหนึ่งโล่งๆเลยนะครับ ไม่มีอะไรเลย ไม่มีอะไรมากวนใจเลยนะครับ เป็นปล่อยโล่งไปเลย ด้านบนก็จะมีไมโครโฟนตัดเสียงรบกวนนะครับ แล้วก็ตรงนี้เป็น ไอ อาร์ sensor นะสำหรับควบคุมเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆนะเพราะพวกรีโมทคอนโทรลนั่นเองนะครับ อันนี้คือจอโค้งนะครับของ Mate สามสิบ Pro เวลาที่ดูภาพยนตร์นะครับ เชื่อว่ามีหลายคนสงสัยนะว่าแล้วภาพมันจะไปติดจนจอโค้งหรือเปล่า สรุปก็คือไม่ติดนะครับ ผมลองแล้ว ปกติจะเป็นแสดงผลประมาณนี้ใช่ไหมพอเราแหกแหกหน้าจอเนี่ยมันก็จะเต็มจอติด notch นะครับ แต่ว่าบริเวณด้านล่างตรงนี้จะไม่แสดงผลเลยนะครับ มันจะแสดงผลแค่ตรงนี้นะครับ ซึ่งก็เต็มจอ ผมว่าอันนี้สมเหตุสมผลแล้ว เพราะว่าไม่มีใครมานั่งดูวิดีโอตรงขอบจอด้านล่างอยู่แล้วนะครับ ตัวนี้นะครับด้านหลังก็จะมีรายละเอียดของแค่สองจุดง่ายๆ ก็คือโลโก้ HUAWEI ด้านล่างด้านล่างนะครับ แล้วก็ข้างบนเนี่ยเป็นที่อยู่ของกล้องนะครับ โดยตัวกล้องเนี่ย อาจจะเห็นว่าเอ๊ะทำไมมันถึงใช้ ลักษณะว่าตัวฐานกล้องเป็นวงกลมนะครับ จากรุ่นที่แล้ว Mate เนี่ยมันเป็นสี่เหลี่ยม สี่เหลี่ยมของ Mate ยี่สิบ Pro เนี่ยมันมาจาก Porsche นะครับ ไฟหน้ารถ Porsche แต่ว่าอันเนี้ยกลับมาที่ Leica เหมือนเดิมแล้วนะครับ ก็คือกลมๆเนี่ยก็คือตรงๆเลยก็คือเป็นเลนส์กล้องนั่นเองนะครับ ได้มาจากเลนส์กล้อง รวมถึงขอบตรงนี้ก็ออกแบบในอิงอิงกับทางของ Leica ด้วยนะครับ มันก็เลย มีความสวยงามไปอีกรูปแบบหนึ่งนะ แล้วก็สังเกตป่ะลักษณะการวางต่างๆของเขาเนี่ยจะพยายามวาง รายละเอียดต่างๆให้มันดูเหมือนเป็นกล้องมากที่สุดเวลาที่เราถือในมุมนี้นะครับ สมมติว่าถือในแนวนอนอย่างนี้ นี่ แล้วก็ถ่ายรูปนะครับ ก็จะเหมือนกับเราถือกล้อง compact เลยนะ อันนี้ถือว่าเป็นความชาญฉลาดอย่างหนึ่งในการออกแบบนะครับ ให้ feel ของมันเหมือนกล้องถ่ายภาพไปเลย ก็ดูดีมากๆนะครับ ด้านบนมีตัวหนังสือ Leica นะครับ ระบุถึง ระยะนะครับ ก็คือตัวนี้ต้องบอกก่อน Leica ก็จะมีลูกเล่นนะครับ อันนี้เป็นเลนส์ชื่อเลนส์นะครับ บอกอยู่ไอตัวเนี่ย Leica ตัวสัญลักษณ์ Leica ใช่ไหมครับ ก็จะเป็นสัญลักษณ์ Leica ปุ๊บ แล้วก็จะบอกถึง ชื่ออ่าชื่อของเลนส์นะครับ นี่ก็คือเป็น Vario นะครับ Summilux S ก็คือเป็นเลนส์ Summilux ขีด H เนี่ย H ตัว H เนี่ยสำหรับ HUAWEI เท่านั้นอ่าแล้วก็มีบอก ค่ารูรับแสงนะครับ เป็น f หนึ่งจุดหก ถึง สองจุดสี่ นะครับ แล้วก็ สิบแปดถึงแปดสิบ เนี่ยเป็นระยะของมันนะคือ สิบแปดมิลลิเมตรที่กว้างที่สุด แล้วก็ระยะ tele ที่สุดคือ แปดสิบมิลลิเมตรนะครับ อันนี้บอกไว้นะอ่า HUAWEI Mate สามสิบ Pro เนี่ยกล้องของเขาเนี่ยชื่อชุดกล้องของเขามีชื่อว่า Super Sensing Cine Camera นะครับ ก็จะประกอบไปด้วยกล้อง Ultra Wide Angle นะครับเขาใช้ว่า Ultra Wide Cine นะครับ ก็คือเป็นเหมือน Cinema กล้อง Ultra Wide สำหรับถ่ายวิดีโอถ่ายหนังได้เลยนะครับ ความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซลนะครับ ระยะ สิบแปดมิลลิเมตรนะ f stop อยู่ที่ หนึ่งจุดแปด นะครับ ถือว่าเป็น Ultra Wide ที่โหดพอตัวเลยนะครับ ตัวที่สอง คือเป็นกล้อง Super Sensing Wide นะครับ Wide ก็คือระยะมันมี Ultra Wide ไปแล้วใช่ไหมมี Wide คือระยะมุมมุมปกติครับ ยี่สิบเจ็ดมิลลิเมตรนะ ความละเอียด สี่สิบ ล้านพิกเซล f หนึ่งจุดหก มีกันสั่น โอ ไอ เอส มาให้นะครับ ตามมาด้วยกล้องตัวที่สามเนี่ย เป็นกล้อง Telephoto นะครับ ความละเอียด แปด ล้านพิกเซลนะครับ ระยะเทียบเท่า แปดสิบมิลลิเมตรนะครับ f-stop สองจุดสี่ มี โอ ไอ เอส มาเช่นเดียวกันนะ แล้วก็ต้องบอกว่า โอ ไอ เอส ของ HUAWEI เนี่ยมันทำงานร่วมกับ เอ ไอ เอส ก็คือเป็น เอ ไอ Image Stabilization ในการที่ ลดความสั่นไหวของภาพนะครับ แล้วก็จะมีตัว สาม ดี Depth Sensing นะครับ ก็คือเป็น กล้อง ที โอ เอฟ นั่นแหละที่เคยใส่มาใน พี สามสิบ Pro นะครับ เพื่อการวัดระยะแล้วก็ละลายฉากหลังนะครับ สเปคกล้องตัวนี้นะครับ ปรับ ไอ เอส โอ นะครับ ดันได้สูงสุดถึง สี่แสนเก้าพันหกร้อย นะครับ ถือว่าโหดมากๆนะ แล้วก็ซูมระยะสูงสุดอยู่ที่ สี่สิบห้า เท่านะครับ ในการซูมก็นับ Ultra Wide แล้วก็ซูม สาม เท่า Optical แล้วก็ สามสิบ เท่า Digital Zoom นั่นเองนะครับ มีฟีเจอร์ Pro Bokeh นะครับ ก็คือได้มาจากไอการใส่ ทรี ดี Depth Sensing Camera เข้ามานี่นะครับ แล้วก็ โอ เอส ก็บอกไปแล้วนะว่ามีการสั่นทั้งสองจุดนะครับ ตัวเซนเซอร์กล้องนะครับ น่าสนใจมากนะครับ ตรงนี้เป็นกล้อง สี่สิบ ล้าน Cine Camera เนี่ยใช้เซนเซอร์แบบ อาร์ จี จี บี ก็คือแบบปกตินะครับ ส่วน สี่สิบ ล้านพิกเซล Super Sensing Camera หรือว่ากล้องหลักเนี่ยเป็นเซนเซอร์แบบ อาร์ วาย วาย บี นะครับ ทั้งสองกล้องเนี่ยนะครับ พออยู่ด้วยกันแล้วเนี่ยต้องบอกว่ามันเป็นฮาร์ดแวร์กล้องที่ทรงพลังรุ่นหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับ สี่สิบ ล้านพิกเซล อาร์ จี จี บี เนี่ยนะครับ มีขนาดเซนเซอร์อยู่ที่ หนึ่งทับหนึ่งจุดห้าสี่ นิ้ว ถือว่าใหญ่มากนะครับ แล้วก็จะมีตัว อาร์ วาย วาย บี สี่สิบ ล้านกล้องหลักเนี่ยนะครับ ขนาดเซนเซอร์ที่ หนึ่งทับหนึ่งจุดเจ็ด นิ้วใหญ่ทั้งคู่เลยนะครับ แต่ว่าข้อสังเกตคืออัตราส่วนภาพที่เป็น native ของ ratio ในกล้องเนี่ยนะครับ ตัวเซนเซอร์ตัว wide angle เนี่ยมันมี ratio อยู่ที่ สามต่อสอง นะครับ ส่วนตัว สี่สิบ ล้านกล้องหลักเนี่ยนะครับ มี ratio ที่ สี่ต่อสาม โดยปกติแล้วเนี่ยกล้องสมาร์ทโฟนเนี่ย ratio จะเป็น สี่ต่อสาม แบบ native นะครับ ไม่ว่าจะเป็น iPhone เป็น Samsung ก็จะใช้ สี่ต่อสาม HUAWEI ก็ใช้ สี่ต่อสาม เหมือนกันใน Mate สามสิบ Pro เพียงแต่ว่าในเลนส์ Ultra Wide เนี่ยมันเป็นแบบ สามต่อสอง เท่านั้นเองนะครับ สำหรับฟีเจอร์ในกล้องของ HUAWEI Mate สามสิบ Pro นะครับ ก็ตัวนี้รองรับการถ่ายวิดีโอนะครับ ต้องบอกว่าอย่างนี้ก่อนนะครับ HUAWEI เนี่ยเขาโอเคในเรื่องของภาพถ่ายเนี่ยถือว่าโอเคแล้วเขาก็เลยอยากจะพัฒนาเรื่องวิดีโอให้มันเด่นมากขึ้นนะครับ มันก็เลยเป็นที่มาของการใส่กล้อง สี่สิบ ล้านพิกเซล Cine Camera เข้ามานั่นเองนะครับ ตัวนี้มันสามารถถ่ายวิดีโอได้ที่ โฟร์ เค หกสิบ เฟรมนะครับ ดัน ไอ เอส โอ ขณะถ่ายวิดีโอเนี่ยในตอนกลางคืนเนี่ยได้ถึง ห้าหมื่นหนึ่งพันสองร้อย ไอ เอส โอ นะครับ ถือว่าทำได้สูงมากๆ ถ่าย slow-mo ไม่ใช่ super slow-mo แล้วเป็น ultra slow-mo ไปเลยแล้วกัน เพราะว่ามัน slow-mo ได้เยอะจริงๆนะครับ ตัวนี้ ultra slow-mo ที่ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ เฟรม per second นะครับ ถือว่าโหดมาก โฟร์ เค เอช ดี อาร์ Time Lapse ทำได้นะครับ จะไปถ่ายดอกไม้บาน ถ่ายพระอาทิตย์ขึ้นนะครับ แบบ โฟร์ เค เอช ดี อาร์ Plus ทำได้ด้วยสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ Real Time Bokeh นะครับสำหรับการถ่ายวิดีโอ อันนี้ต้องให้ความดีความชอบของชิป Kirin เก้าเก้าศูนย์ บวกกับตัว Depth Sensing Camera นะครับ ที่มันอยู่ข้างในตัวกล้องนั่นเองนะครับ แล้วก็มีการสั่นทั้งสองช่วยในการการสั่นนะครับ HUAWEI Mate สามสิบ Pro นะครับ มาพร้อมกับกล้อง สาม ระยะเหมือนเดิมนะครับ แต่ว่ามันมีระยะซูมที่น้อยกว่า พี สามสิบ Pro นี่เข้าใจว่า HUAWEI น่าจะสงวนซูมเวอร์ๆไว้ให้ พี สามสิบ แล้วนะครับ ก็เริ่มจากเลนส์มุมกว้างนะครับ สี่สิบ ล้านพิกเซลนะ เลนส์หลักนะครับ กล้องหลัก สี่สิบ ล้านพิกเซลเช่นเดียวกันนะครับ อันนี้ native ของมันคือถ่ายออกมา สี่สิบ ได้ แต่ว่าเขาแนะนำให้ถ่ายที่ สิบ เพราะว่าเป็น Quad Bayer นะครับ Quad Bayer Sensor นะ เอา สี่ พิกเซลมารวมกัน อันนี้ระยะ หนึ่ง เท่า ซูม สาม เท่านี้เป็น optical นะครับ ก็คือซูมแบบใช้ฮาร์ดแวร์ซูม แล้วก็ ห้า เท่าแบบ hybrid zoom นะครับ ก็ถือว่าดีมาก ส่วนการซูมแบบระยะที่เป็น digital zoom นะครับ ตัวนี้ทำได้แค่ สามสิบ เท่านะครับ เช่นเดียวกับ พี สามสิบ นะ ซึ่งส่วนตัวผมนะครับ ระยะประมาณ ระยะประมาณ ห้า เท่า สิบ เท่านี่คือถือว่าซูมกำลังสวยแล้วนะครับ ก็ถ้าอยากได้ซูมเยอะก็ต้องไปเลือก P นะ อันนี้ HUAWEI น่าจะชัดเจนมากขึ้นในแนวทางของการทำกล้องนะครับ ตัวนี้เป็นเมนูกล้องถ่ายภาพนะครับ ก็จะมีโหมดต่างๆได้ต้องบอกก่อนว่าอันดับแรกใน interface ของ อี เอ็ม ยู ไอ สิบ นะครับ ในส่วนของกล้องถ่ายภาพเนี่ยมันดูเรียบหรูขึ้นนะครับ ไม่มีสีสันและเป็นสีขาวดำอย่างเดียวนะครับ ก็จะมีโหมดที่เพิ่มขึ้นมาแล้วก็เจ๋งมากคือวิดีโอ อันนี้วิดีโอเนี่ยนอกจากจะสามารถใส่สีใส่ฟิลเตอร์ได้แล้วนะครับ มันยังมาพร้อมกันสั่นที่ดีมากๆ แล้วก็ตัวเซนเซอร์สำหรับถ่ายวิดีโอที่เป็น Ultra Wide เนี่ย ratio มันคือ สามต่อสอง เนี่ยน่ามันน่าจะเป็น ratio ที่เหมาะกับการถ่ายวิดีโอ แล้วก็ถ่ายวิดีโอได้กันสั่นที่นิ่งมากๆ ถ่ายกลางคืนวิดีโอก็ดีด้วยนะครับ มือโปรก็คือเป็นโหมดที่สำหรับปรับแต่งสำหรับมือโปรนะครับ ตั้งค่าทุกอย่างได้หมดนี้ ใครใช้ HUAWEI มาน่าจะทราบดีนะครับ แล้วก็เลื่อนขึ้นไปเป็นภาพถ่ายบุคคล อันนี้มันถ่ายแล้วก็ใส่เอฟเฟกต์ bokeh ได้นะครับซูมได้ระหว่างถ่ายปกติจะซูมสองเท่าเขาแนะนำไว้นะครับ แล้วก็ถ่ายถ่ายเอฟเฟกต์มันก็จะได้ระยะที่ดี โหมดกลางคืนอันนี้พัฒนาขึ้นจากเดิมนะครับ ตอนนับถอยหลังเนี่ยมันเอ่อไม่ได้เป็นแบบเหมือนเมื่อก่อนแล้ว มันจะนับถอยหลังเป็นตัวเลขใหญ่ๆเลยนะครับ อย่างไรก็ตามนะ ระหว่างนี้เราสามารถกดยกเลิกก่อนก็ได้ เพื่อเราถ้าเรารู้สึกว่าเออภาพสว่างพอเรากดยกเลิกได้เหมือนกันนะครับโหมดรูรับแสงหรือโหมด Aperture อันนี้จะซูมให้ สอง เท่าเป็นค่าเริ่มต้นเลยนะครับ แล้วก็ตัวนี้ใช้ ที โอ เอฟ เข้ามาช่วยในการละลายฉากหลังนะครับ วัดระยะทำให้มันละลายฉากหลังได้แม่นยำมากขึ้น แล้วก็ปรับตรงนี้ได้ หรือจะไปปรับหลังจากถ่ายเสร็จแล้วก็ได้ค่า F เนี่ยให้มันละลายมากละลายน้อยนี้ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ มาถึงหัวข้อที่เป็นโหมดเพิ่มเติมนะอันนี้ก็จะมีโหมดเช่นภาพขาวดำนะครับ ก็คือใช้ เอ ไอ นะ อันนี้ไม่ได้เป็นเลนส์ Native Monochrome นะครับ ใช้ เอ ไอ ในการทำภาพขาวดำซึ่งต้องบอกว่าภาพภาพขาวดำที่จาก เอ ไอ นี่ก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับ ก็มีโหมดที่น่าสนใจเช่น Slow Mo อ่า อันนี้ Slow Mo น่าสนใจตรงไหน ตรงที่ว่ามัน slow ไม่ได้แค่แบบว่า slow แค่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม สองร้อยสี่สิบ เฟรม หรือว่า เก้าร้อยหกสิบ นะครับ มัน slow ได้ เจ็ดพัน กว่าเฟรมเลยนะครับ ก็ผมมีตัวอย่าง slow mo ให้ดูด้วยนะครับ อันนี้เป็น สี่ ถ้าเป็น สี่ เอ็กซ์ เนี่ยเขาจะบอกว่า หนึ่งร้อยยี่สิบ เฟรม อ่า ปรับขึ้นมาเป็น แปด เอ็กซ์ เนี่ยเท่ากับ สองร้อยสี่สิบ เฟรมขึ้นไปอีก สามสิบสอง เอ็กซ์ เท่ากับ เก้าร้อยหกสิบ เฟรม อันนี้มันจะมีกรอบตรงนี้มาแล้ว ให้เราอ่ะเอากรอบนี้ไปไว้ตรงจุดที่เราต้องการถ่ายความเคลื่อนไหว เช่นสมมติจะถ่ายคนวิ่งก็เอากรอบไว้ตรงคนนี้นะครับ แล้วพอกดถ่ายปุ๊บเนี่ย เห็นปะมันจะไม่ยอมถ่ายนะครับ จนกว่ามันจะเจออะไรที่เคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นต้องเลื่อนเลื่อนขอบหาไปเรื่อยๆนะครับ ก็สมมติว่ามันมันมันจับตรวจมันตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ มันก็จะ slow-mo ให้ทันทีนะครับ อันนี้เริ่มตั้งแต่ สามสิบสอง เอ็กซ์ ถึง หกสิบสี่ เอ็กซ์ นะครับ ที่ หนึ่งพันเก้ ก้าร้อยยี่สิบ frame per sec แล้วก็ สองร้อยสิบหก เท่าที่ เจ็ดพันหกร้อยแปดสิบ frame per sec นะครับ ก็คือสามารถถ่าย ถ่ายไฟให้มันหยุดหยุดเคลื่อนไหวได้เลยนะครับ อันนี้ผมลอง ถ่ายพวกธงพวกอะไรมาก็แทบจะไม่ขยับเลยนะครับ อันนี้ก็จะเห็นว่ามันใช้วิธีการเดียวกันก็คือมันต้องให้เครื่องตรวจจับความเคลื่อนไหวได้ แล้วมันถึงจะยอมถ่ายนะครับ แต่ว่าอย่างไรก็ตามนะ การถ่ายวิดีโอ slow-mo เนี่ย เท่าที่ผมทดสอบนะ ถ้าจะให้ถ่ายพวก เจ็ดพัน กว่าเฟรมด้วยอย่างได้ได้อย่างลื่นไหลได้อย่างดีเนี่ยนะครับ แนะนำให้ ไปถ่ายกลางแจ้งนะ เพราะว่าถ้าเกิดถ่ายในที่แสงน้อยนี้รับรองว่าไม่รอดแน่นะครับ เพราะว่ามัน frame rate มันสูงมากนั่นเองนะ แล้วก็กล้องของเจ้า Mate สามสิบ Pro เนี่ยนะครับ นอกจากมันจะถ่ายความละเอียดสูงสุดที่ โฟร์ เค แล้วเนี่ย ผมจะบอกว่าทุกอย่างที่มันทำได้เป็น โฟร์ เค หมดเลยนะ ไม่ว่าจะเป็น Time Lapse Time Lapse ก็ถ่าย โฟร์ เค ได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าดีงามนะฮะ รวมถึงพวก เอช ดี อาร์ อย่างเงี้ยมันใส่ Time Lapse ได้ด้วย แต่ว่าเสียดายผมไม่มีเวลาทดสอบจริงๆนะครับสำหรับตัว Time Lapse ตอนนี้ต้องขออภัยทุกคนด้วยนะ ยังไงถ้าได้เครื่องมาอีกรอบเป็น Full Review เนี่ยผมจะจัดให้สมใจเลย แล้วก็ เดี๋ยวจะขึ้น ตัวอย่างภาพถ่ายให้ดูนะครับ ว่าถ่ายมาแล้วมันเป็นอย่างไรบ้าง Mate สามสิบ Pro เนี่ยนะครับ นอกจากสมาร์ทโฟนรุ่นนี้เนี่ยเขาจะมีปุ่มปรับระดับเสียงแล้วนะครับ แต่ว่า ตัวลำโพงที่สนทนาก็ไม่มีนะครับ เพราะว่าตัวนี้ใช้แบบเดียวกับ พี สามสิบ Pro เลยก็คือเป็น HUAWEI Acoustic นะครับ อยู่ตรงนี้มันจะฝังอยู่ใต้หน้าจอนะ ไว้สำหรับคุยโทรศัพท์นะครับ ส่วนลำโพงเนี่ยลำโพงหลักของเขาเนี่ย เป็นลำโพงแบบโมโน เป็นลำโพงเดี่ยวนะครับ ซึ่งเดี๋ยวผมจะลองเปิดให้ฟังให้ฟังเพลง สั้นๆแล้วกันครับ เดี๋ยวติดปัญหาลิขสิทธิ์นะครับ เราดูว่าเสียงเป็นยังไงนะ ผมเร่งไปเลยแล้วกัน
ของฉัน เธอเปรียบดังเสมือนดวงใจดาวติดตรึงแนบชิดข้างกายหวังว่าเธอจะไม่ไปไหน รักจำนนถึงเธอคนดีผู้เป็น
สำหรับเสียงลำโพงของ Mate สามสิบ Pro นะครับ เรื่องความหนักแน่นเนี่ยมันมีสัมผัสได้เลยนะ หลังๆเครื่องว่ามันมีเสียงทุ้มออกมา แต่ว่าเรื่องความดังเรื่องมิติผมว่ายังสู้พวกที่เป็น Dual Speaker ไม่ได้นะครับ อันนี้ก็เป็นจุดหนึ่งที่ต้อง concern กันไว้นะครับสำหรับคนที่จะซื้อ Mate สามสิบ Pro นะครับ ส่วนเรื่องการเชื่อมต่อหูฟังเนี่ย มีสองทางเลือกนะครับ หนึ่งก็คือใช้บลูทูธไปเลยนะครับ สองก็คือเชื่อมต่อผ่านพอร์ต ยู เอส บี Type C นะครับ หรือว่าจะใช้ตัวแปลง Type C to สามจุดห้า แล้วก็เสียบหูฟังปกติก็ทำได้เช่นเดียวกันนะครับ พูดถึงซอฟต์แวร์ของ HUAWEI Mate สามสิบ Pro กันบ้างนะครับ สมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับ ยืนยันว่ามาพร้อมกับ Android เวอร์ชันสิบ นะครับ หรือว่า Android สิบ นะฮะ นี่เห็นไหม เป็น อี เอ็ม ยู ไอ นะครับ แล้วก็เป็น Android เวอร์ชันสิบ แน่นอนนะครับ เห็นไหมเวอร์ชัน เวอร์ชันของ Android คือ สิบ นะครับ เห็นปะ Android สิบ นะครับ แต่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  ต้องอธิบายก่อนนะครับว่า Android เนี่ยมันเวลาที่เอามาใช้บนสมาร์ทโฟนนะครับจะเป็น สอง ส่วนนะครับ ก็คือ หนึ่ง เป็น Android ที่เป็น เอ โอ เอส พี ก็คือเป็น Open Source Project อันเนี้ยใครก็เข้าถึงได้นะครับ อีกอย่างหนึ่งก็คือตัว Service นะครับที่ Android มันจะพ่วงกับ Google Mobile Service ซึ่งณช่วงเวลานี้นะครับ HUAWEI ยังไม่สามารถใช้งาน Google Mobile Service ได้นะครับ เพราะฉะนั้นทางแก้ของเขาคือใส่ เอช เอ็ม เอส หรือว่า HUAWEI Mobile Service เข้ามาทดแทนนะครับ ในตัว HUAWEI Mobile Service เนี่ยก็จะมีตัวชุด kit ต่างๆนะครับที่ใช้สำหรับให้แอปมันแจ้งเตือน notification หรือว่าเป็นเรื่องของ Map นะครับ ก็ยังมีพอให้มันใช้งานได้อยู่นะสำหรับแอปพลิเคชันหลาย ๆ ตัวนะครับ ซึ่งตอนนี้ HUAWEI เขาก็ไม่ได้นิ่งนอนใจนะครับ ที่จะ เอาทีมงานลงไปคุยกับ Developer ในประเทศต่างๆ อย่างเช่นสมมติว่าอย่างประเทศไทยอย่างเงี้ยทุกคนใช้แอปธนาคารใช่ไหมครับเขาก็ส่งทีมงานไปคุยกับ Developer เลยว่าโอเค คุณช่วยมาเขียนแอปขึ้น HUAWEI App Gallery ให้หน่อยนะครับ นี่ก็คือเนี่ย App Gallery เนี่ยเอาจริงๆมันก็จะมีค่าเท่ากับ App Store นั่นเองนะครับ ตอนนี้ก็เท่าที่เห็นนะครับแอปพลิเคชันที่มีในนี้นะแล้วก็ทุกคนน่าจะใช้งานกันอย่างพวกแอปธนาคารอย่างเงี้ย ตอนนี้เท่าที่ผมเห็นก็คือมี ที เอ็ม บี Touch เข้ามาแล้ว แล้วก็แอปของ ดี แท็ก อะไรอย่างนี้ก็มีแล้วนะครับ เชื่อว่าในอนาคตเนี่ย เมื่อตัว Mate 30 Pro มันใกล้จะ launch เนี่ยผมเชื่อนะลึกๆว่าแอปธนาคารทั้งหมดเนี่ยจะพร้อมลงใน HUAWEI App Gallery นะครับ อีกอย่างหนึ่งมันก็ไม่ได้ยากอะไรนะสำหรับการที่จะ port แอปที่เป็น Android อ่ะเข้ามาใส่ เพราะว่าตัวเนี้ย มันสามารถโหลดแอป เอ พี เค โหลดไฟล์ เอ พี เค มาลงได้ตามปกติเลยนะครับ แต่ว่าจะมีปัญหาอาจจะต้อง concern เรื่องความปลอดภัยบ้าง เออเราโหลดจากแหล่งที่เราไม่รู้ใช่ไหมแต่ถ้าเกิดโหลดจากใน App Gallery เนี่ยต้องบอกเลยว่า มันปลอดภัยแน่นอน เพราะมันมีกระบวนการตรวจสอบก่อนที่จะให้ลงอ่ะหลายขั้นตอนอยู่เหมือนกันนะครับ สำหรับประสิทธิภาพของ HUAWEI Mate 30 Pro นะครับสมาร์ทโฟนรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับชิปประมวลผล Kirin เก้าเก้าศูนย์ นะครับ ตัวนี้ก็มี จี พี ยู Turbo มาให้ด้วยนะ แล้วก็ RAM แปด กิกะไบต์ นะครับ ROM สองร้อยสิบหก กิกะไบต์ นะครับ เป็น ROM ประเภท ยู เอฟ เอส สามจุดศูนย์ นะครับ อ่านเขียนเร็วรวดเร็วทันใจนะครับ แต่ว่าผมไม่สามารถทดสอบเกมให้ทุกคนดูได้นี่ต้องขออภัยจริงๆนะ เพราะว่า ด้วยเวลาที่มันจำกัดเนาะโหลดแอปพลิเคชันใหญ่ๆก็ไม่ไหวเหมือนกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย เดี๋ยวจะขึ้นตัว footage ให้ดูจากในงานที่ผมไปเห็นเขาทดสอบเล่นเกม พับ จี มานะครับ ต้องบอกว่าตัวนี้ คือต้องบอกงี้ดีกว่า สเปคของสมาร์ทโฟนระดับเรือธงพวกนี้มันเล่นเกมได้แทบทุกเกมอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ผมรู้สึกว่า Mate 30 Pro อ่ะ มันเจ๋งกว่ารุ่นอื่นก็คือ การตอบสนองหน้าจอของเขานะครับ เอ่อไอตัวเวลาที่เรา touch screen หน้าจอหรือว่าเวลาที่เราเล่นเล่นเล่นเกมเราต้องแบบขยับนิ้วไปมาเนี่ยนะครับมือถือบางรุ่นเนี่ยนะครับต่อให้สเปคมันแรงจริงนะแต่ว่าการตอบสนองหน้าจอมันไม่ดีเนี่ยมันก็ทำให้เราเล่นเกมสะดุดได้นะครับเพราะว่า มันสำคัญที่สุดแล้วสำหรับตรงการตอบสนองหน้าจอซึ่ง Mate 30 Pro เนี่ยการตอบสนองหน้าจอเขาเนี่ยทำได้อย่างรวดเร็วมากๆแล้วก็ผมไปลองเล่นเกมมานะครับแต่ว่าพอดีไม่ได้เก็บ footage ไว้นะ เราสามารถเดินจุกหลบอะไรพวกนี้ได้เลยนะแบบตามนิ้วจริงๆนะนิ้วเราขยับไปทางซ้ายตัวละครนะขยับไปทางซ้ายทันทีอันนี้ก็เลยทำให้มันเล่นเกมได้ดีมากๆนะครับแล้วก็เรื่องความร้อนเนี่ย เครื่องที่อยู่ในงานเนี่ยผมลองจับตัวเครื่องมาแล้วแม้ว่าแอร์ในห้องอาจจะเย็นหน่อยนึงนะครับแต่ว่าความน่าสนใจก็คือ มีระบบระบายความร้อนแบบกราฟีนนะครับแบบเช่นเดียวกับ Mate ยี่สิบ เอ็กซ์ นะครับทำให้ มันระบายความร้อนเนี่ยรวดเร็วแล้วก็ลดอุณหภูมิที่จะเกิดขึ้นกับตัวเครื่องเวลาที่เล่นเกมนานๆนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยพอเล่นเกมแล้วเครื่องไม่ร้อนเนี่ยนะครับโอกาสที่ frame rate ตกหรือว่าตัว ping มันจะขึ้นมันก็จะน้อยลงนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยรุ่นนี้นะครับเล่นเกมได้แน่นอนนะครับทำงานก็สบายๆเลยนะครับด้วยสเปคที่มันแรงระดับนี้แล้วแล้วก็ตัว Kirin เก้าเก้าศูนย์ เองเนี่ยนะครับเขาก็มีความน่าสนใจตรงที่ว่า ตัว เอ็น พี ยู เนี่ยพัฒนาขึ้นไปให้มันเร็วกว่าเดิมอีก สองร้อย กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับเมื่อเทียบกับ Kirin เก้าแปดศูนย์ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในการประมวลผลบางอย่างนะครับมันก็เลยทำได้รวดเร็วมากขึ้นอย่างเช่นเนี่ยในการถ่ายภาพกลางคืนเนี่ยนะครับแต่ก่อนเราจะต้องใช้ Night Mode ใช่ไหมแต่ว่า ใน Mate สามสิบ Pro เนี่ยผมว่าบางทีหยิบขึ้นมาแล้วก็ถ่ายเนี่ยตัว เอ ไอ เขาสามารถ เร่ง ไอ เอส โอ อัตโนมัติได้ก็ได้ภาพที่ถือว่าน่าพอใจมากๆเลยนะครับจุดเด่นอีกอย่างหนึ่งของ อี เอ็ม ยู ไอ สิบ นะครับก็คือการมาพร้อมกับ Night Mode นะครับซึ่ง Night Mode ของ อี เอ็ม ยู ไอ สิบ เนี่ยเท่าที่ผมไปรับฟังข้อมูลมาแล้วก็จากการที่ได้ได้ได้ลองสัมผัสของเขาเนี่ยนะครับต้องบอกเลยว่า Night Mode เนี่ยนะฮะ มันไม่ใช่ Night Mode ธรรมดาต้องบอกงี้ก่อนนะครับโหมดมืดเนี่ยนะครับอ่ะอย่างนี้ให้ดูโหมดธรรมดาก่อนนะครับ โหมดธรรมดาเนี่ยของ Mate สามสิบ Pro เนี่ยมันก็จะเป็นสีขาวใช่ไหมครับแล้วก็พอเราสามารถปรับเป็นโหมด Night หรือว่าโหมดมืดเนี่ยนะครับ Dark Mode สิเออ ตัว Dark Mode เนี่ยนะครับปุ๊บมันก็จะเป็นสีดำแต่ว่าถ้าเราดูใน detail ต่างๆดีๆในบริเวณตัวหนังสืออะไรพวกนี้นะครับจะเห็นว่าตัวโหมดมืดของเขาเนี่ย มันไม่ได้แค่ว่าเอ้ยสลับขาวไปดำนะจริงๆหน้าจอที่มันเห็นอยู่ในตอนนี้นะครับก็คือ ข้างหลังเป็นสีดำจริงแต่ว่าตัวหนังสือมันจะไม่ได้เป็นสีขาวเพราะว่ามัน contrast เกินไปมันจะเวลาอ่านแล้วมันจะรู้สึกไม่สบายตาเขาจะลดสีลงมาเป็นสีโทนแบบเทาๆหน่อยนึงนะครับรวมถึงข้างล่างเนี่ยไอตัวที่มันเป็นสีฟ้าๆเนี่ยสีน้ำเงินเนี่ยนะครับก็จะมีการเปลี่ยนเฉดด้วยนะครับอันนี้เป็นเป็น Night Mode ที่ ทำการบ้านมาดีทีเดียวนะครับแล้วก็ตัว สีต่างๆที่ถูกใช้ใน ใน Mate สามสิบ Pro ใน อี เอ็ม ยู ไอ สิบ เนี่ยนะครับมันก็มีการออกแบบที่อิงจับกับหลักของ Morandi Color นะครับการเลือกสีแบบ Morandi Color มาใช้เนี่ยมันก็มีวิธีการที่จะเลือกเห็นป่ะสีอันนี้จะออกเป็นสีแนวพาสเทลนะครับแล้วก็จุดที่อยู่เป็น background เนี่ยจะเป็นสีอ่อนส่วนข้างหน้าจะเป็นสีโทนเข้มนะครับทำให้การใช้งานมันรู้สึกว่าเออเราเราดูใช้งานเรารู้สึกโอเคกว่าการที่แบบ ยู ไอ ของมันออกแบบมาโดยที่ไม่ได้ผ่านกระบวนการคิดอะไรเลยนะครับเราจะเห็นว่าพวกเนี่ยเห็นไหมอย่างสีสีน้ำเงินตอนที่มันเป็นโหมดเป็นโหมดธรรมดาสีสีทุกอย่างตอนเป็นโหมดธรรมดาที่ไม่ใช่โหมดมืดเนี่ยนะครับมันก็จะ คนละโทนกันนะครับอีกหนึ่งฟีเจอร์ที่ HUAWEI Mate สามสิบ Pro ทำได้เนี่ยก็คือการรองรับ Huawei M Pen นะครับจากที่รุ่นที่แล้วเนี่ยตัวที่ทำได้จะเป็นแค่ Mate ยี่สิบ เอ็กซ์ เท่านั้นนะครับแต่ว่าตัวนี้รองรับปากกา Huawei M Pen เรียบร้อยแล้วนะครับ M Pen เนี่ยนะครับก็มีความเจ๋งตรงที่ว่ามันสามารถรองรับแรงกดได้สูงถึง สี่พันเก้าสิบหก เลเวลนะครับแล้วก็มี การใช้จดบันทึกแบบเร่งด่วนได้แต่ว่าตัวปากกานี้เอาจริงๆนะครับเท่าที่ลองใช้มายังถือว่าห่างชั้นกับอีกเจ้าอยู่นะครับ ปิดท้ายกันที่ราคาของ HUAWEI Mate สามสิบ Pro นะครับตัวนี้เป็นรุ่น สี่จี นะครับราคาเปิดตัวตอนในงานเปิดตัวที่เยอรมันเนี่ยเขาบอกราคาว่าอยู่ที่ หนึ่งพันเก้าสิบเก้า ยูโรนะครับสำหรับรุ่น แรม แปด กิก รอม สองร้อยห้าสิบหก กิกะไบต์นะครับ ตีเป็นเงินไทยก็ประมาณ สามหมื่นหกพัน บาทนะครับ แล้วก็จะมีอีกรุ่นนึง เป็นรุ่น Mate 30 Pro ห้าจี นะครับ ตัวนี้ราคาแพงขึ้นมาอีกกว่าเดิม หนึ่งร้อย ยูโรนะครับ เป็น หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ยูโรนะครับ ตีเป็นเงินไทยประมาณ สี่หมื่น บาทนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่า Mate 30 Pro ตัว ห้าจี จะเข้าไทยหรือเปล่านะครับ